มหาวิหารนอเทรอดามแห่งกรุงปารีสในประเทศฝรั่งเศส จัดพิธีฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เนื่องในโอกาสมีอายุครบรอบ แปดร้อยห้าสิบ ปี โดยมีบาทหลวงองเดรแวงทรัว อาร์ชบิชอปแห่งปารีสเป็นผู้นำคณะบาทหลวงในชุดขาวอีกกว่า หนึ่งร้อย รูป เดินผ่านประตูไม้บานกลางที่เชื่อมกับโถงกลางของมหาวิหาร เพื่อเป็นการเริ่มประกอบพิธี สำหรับพิธีกรรมครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนโดยรอบ ซึ่งชมการถ่ายทอดสดผ่านจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่ด้านนอกมหาวิหาร สอง จุด ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันผู้หนึ่งกล่าวว่า การฉลองครบรอบ แปดร้อยห้าสิบ ปีครั้งนี้ ถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับชาวอเมริกัน เนื่องจากสิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่ในสหรัฐไม่มีอายุยาวนานหลายร้อยปีเช่นนี้ ทั้งนี้นอกจากอายุที่เก่าแก่แล้ว บริเวณรอบอาสนวิหารยังได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามด้วยระฆังใหม่ ระบบไฟสี รวมทั้งเครื่องดนตรีในโบสถ์ที่ได้รับการซ่อมแซมใหม่ และเปิดโอกาสให้ผู้มาเยือนได้ขึ้นไปบริเวณจุดชมวิวจุดใหม่ของมหาวิหารอีกด้วย มหาวิหารนอเทรอดามแห่งปารีสได้ชื่อว่าเป็นศาสนสถาน และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่มีความสวยงามแบบโกธิกที่สุดแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสสร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหก และเป็นฉากสำคัญในวรรณกรรมชื่อก้องโลกอย่างคนค่อมแห่งนอเทรอดาม ซึ่งเป็นผลงานของวิกตอร์ อูโก กวีชื่อดังชาวฝรั่งเศส สำหรับพิธีฉลองครบรอบ แปดร้อยห้าสิบ ปีของมหาวิหารแห่งนี้จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปีหน้า โดยเชื่อว่าพิธีกรรมดังกล่าวจะดึงดูดชาวคริสต์นิกายคาทอลิก และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือนมหาวิหารเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้านคน จากสถิตินักท่องเที่ยวเฉลี่ยเฉลี่ยนะคะ ปีละ สิบสี่ ล้านคนค่ะ